นี่จับคู่หนูก็จับเป็น แม่เห็นไหมจ๊ะ หนูไม่งงเลยนะหนูไม่งงเลย หนูไม่เคยเต้นหนูก็จะเต้นให้แม่ดูนี่แหละ หนูจะทำให้ได้หนูจะตั้งใจเต้น จ้า เวลาเหล่านี้นะคะจะไม่ย้อนกลับมานะคะเพราะเขาจะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะภาพความทรงจำเหล่านี้มันจะเป็น
ก็ ลง YouTube นะโยมนะโยมจะเข้าไปดู ของวัดโรงเรียนนะก็จะเป็นของ เอ่อเปิดเข้าไปดูเว็บไซต์ของวัดใหม่สามัคคีวงเล็บ เปิดแล้วก็หนองสโหน วงเล็บปิดแล้วก็ห้วยโป่งนะโยมจดไว้แล้วโยมไปเปิดค้นดู จะพบนะกิจกรรมของเด็กแล้วก็ของวัดอยู่ร่วมกันหมดเลยอ่ะผอเชิญเลยจ้ะ กิจกรรมตรงนี้ลง YouTube นะสามารถ ค้นคว้าดูได้เป็นกิจกรรมงานของเรา